โอ้โหคลื่นเยอะเท่ เด็ดคิงฟ็อกข้ออ่อนครับผม โอ้ยหลุดพอดี อ๋อ มาละแต้มแรกเดี๋ยวเกี่ยวให้ดูหน่อย เป็นปลากระสูบนะครับนี่กับบัตเบดคิงฟ็อกข้ออ่อน วันนี้อยู่ที่เขื่อนดินนะครับฝากผลงานด้วยตัวแรกมาแล้ว วันนี้คลื่นแรงมากก็เดี๋ยวปั่นบัตเบดรอบๆเกาะดีดู ตามชมกันต่อครับ
โดน โดนแล้ว
กระสูบอีกแล้ว
สู้ป่ะ
อืม
ไม่ใช่ชะโดอ่ะ
กัดโหดจังวะ
ที่มันขึ้นฝูงแน่
ติดดีไหมติดดีไหมติดดีไหม
ติดดีป่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
สวิงมีหลังนี้ด้วย
สวิงไหม <laughs> มินจัด เนี่ยปั่นบัตเบดเช้าๆก็เอาเรื่องกันนะครับ กระสูบเขื่อน ตัวนี้ก็นะกระสูบอีกตัวหนึ่งนะครับบัตเบดคิงฟ็อกข้ออ่อนฝากผลงานไว้ด้วย เสียงเรียกทีนะสุดๆแล้วตัวเนี้ยกระสูบก็ได้ชะโดก็ได้ครับผม ไปตามดูกันต่อ
ได้กัดได้ สักไม้สักไม้สักไม้
เคอยู่ แมวแมว
โอ้โหกระสุนใหญ่ครับ
เหมือนมีอีกเนี่ย
โทฟี่อ่ะ แรงดีมากอ่ะ
ยังมาสองตัวมันแค่สตีกระดี่เรียบร้อย
เก่งๆอะนะ
อืมโอ้ใหญ่ด้วย
นั่นไงนั่นไง
บอกแล้วมันมีสองตัว ยกแม่งขึ้นมาเลย
โอ้โหไซส์เท่ากันเลย มันอยู่ใต้ไอ้ตรงเนี้ยเขา
อ่ะ ปั่นเรียกครับข้างๆกระชังนะนี่สองคนกับน้องกรีนเข้ามาเข้ามานี่นี่ ดูไซส์ดิอื้อหือดิ
ใหญ่ ใหญ่มากอ่ะ
โดนพร้อมกันเลยครับฝากผลงานด้วย King Frog บัตเบดนะข้ออ่อน
ข้ออ่อนนะครับ
ยอดครับผม ของน้องใหญ่กว่า
สองกว่าสองกว่า
ตีดิตีดิตีดิกิน ติดเชือกหลุดไปแล้วมั้ง
หืม ลูกใหญ่วะ เห็นห่างเลย
ยังอยู่ยังอยู่หลุดแล้ว
นี่คือ
บัตเบดคิงฟ็อกเหมือนเดิมครับผม วันนี้หมานกระสุนจังเลยเนาะ นี่ เอาให้ดูนะครับ ดูดิ บัตเบดคิงฟ็อกข้ออ่อนนะครับฝากผลงานด้วยกับงานกระสูบเขื่อนดิน ทีเด็ดเลยฝากผลงานด้วยครับผมไปตามดูกันต่อตัวที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ไม่นับเลย